สวัสดีไทบ้านหนองบัวเงินที่รักทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อแรกในเรื่องของการออกมาบริการเคลื่อนที่นะคะ ในส่วนของธกส นะคะ ซึ่งเฮาได้นำโครงการหมู่บ้านสีขาวเข้ามาสู่ชุมชนหนองบัวเงิน เป็นหยังธกสโนนหวายคือคัดเลือกบ้านหนองบัวเงินเนาะหนึ่งวิถีชีวิตของเฮาเนาะ บ้านที่มีความสามัคคีมีวิถีพุทธนะคะ มีแหล่งท่องเที่ยว และในส่วนของชุมชนก็เป็นชุมชนที่ให้ความร่วมมือโดยดี เพราะนั้นบ้านหนองบัวเงินเลยได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการออกมาบริการเคลื่อนที่บ่ว่าในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งโครงการตัวนี้ต่อไปในส่วนของธกสโนนหวายสิขับเคลื่อนบ่ว่าในเรื่องของแก้หนี้เนาะผู้ใดมีหนี้หลายๆก็สิให้ลดลงให้ได้นะคะ แก้จนนะคะ แก้จนก็คือในเรื่องของการออมต่อเนื่องนะคะและมีภูมิคุ้มกันบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการคุ้มครองภัยหรือในเรื่องของประกันต่างๆ ที่เฮามีกับธนาคารนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือโอกาสนะคะ มาปักหมุดที่บ้านหนองบัวเงิน
ทางบ้านหนองบัวเงิน เห็นทาง ทีมงานของธกสสาขาโนนหวาย ออกมา เป็นธกสเคลื่อนที่ ผมขอขอบคุณ ท่านผู้การนฤมล สาขาโนนหวาย และทีมงานหัวหน้าธกสทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ฉันกับนางเพ็ญศรีกรุงภูเวศ อยู่บ้านเลขที่ 8 หมู่ 7 บ้านหนองบัวเงิน อำเภอหนองงัวซอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม ทอผ้า ไหมมัดหมี่ค่ะก็มีสมาชิกนำกันอยู่ 25 รายค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เฮาทำอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็มี ผ้าไหมมัดหมี่แล้วก็ผ้าสโลงไหม ผ้าคลุมไหล่ไหมแล้วก็ผ้าแพรไหม ค่ะชุมชนของเฮานี่ก็เลี้ยงเองทำเอง สีที่เฮาทำนี่ก็คือ เอาจากสีธรรมชาติเนาะค่ะก็มีต้นอะล่าง ต้นลิ้นฟ้าแล้วก็พร้อมทั้งต้นมะขามป่าที่มาทำ เป็นสีย้อมทุกวันนี้ล่ะค่ะ และถ้าผู้ใดสนใจสินค้า โอท็อปของหนองบัวเงินของเฮาก็ติดต่อที่นางเพ็ญศรีกรุงภูเวศบ้านเลขที่ 8 หมู่ 7หมายเลขโทรศัพท์ก็ 089 575 7261 ค่ะ สวัสดีค่ะ